ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ลุงวัย หกสิบเก้า ปีรีบจะไปลงทะเบียนเราชนะขี่รถพุ่งชนท้ายจักรยานยนต์ ได้รับบาดเจ็บ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณแยกไฟแดงโคกช้างถนนมิตรภาพขาเข้าเมืองพิษณุโลกหน้าฟอร์ดพิษณุโลก มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ มีชายสูงอายุได้รับบาดเจ็บนอนอยู่บนถนนหนึ่งราย พลเมืองดีได้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยพิษณุโลกมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนรีบนำส่งโรงพยาบาลซึ่งผู้บาดเจ็บ ได้รับบาดเจ็บมีเลือดออกบริเวณใบหน้าและตามแขนแต่ยังมีสติดี สอบถามญาติที่มากับผู้บาดเจ็บเบื้องต้นทราบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนายบุตรบุญคงอายุ หกสิบเก้า ปี ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหกห้า ถนนวิสุทธิกษัตริย์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก ได้ขี่รถจักรยานยนต์จากบ้านพักจากตัวเมือง เพื่อไปรับหลานสาวที่สี่แยกอินโดจีน ตำบลสมอแขเพื่อจะให้หลา อ่านสาวช่วยพาไปธนาคารกรุงไทยในตัวเมืองพิษณุโลกให้เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนโครงการเราชนะให้ หลังจากรับหลานสาวที่บ้านพักแล้ว นายบุตรได้ขี่รถ จักรยานยนต์โดยมีหลานสาวซ้อนท้ายมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมือง ผ่านไฟแดงโคกช้าง แต่เป็นจังหวะที่มีรถยนต์คันหน้าเบรกชะลอรถ รถจักรยานยนต์คันหน้าก็เบรกตาม ส่งผลให้รถจักรยานยนต์ของนายบุตรพุ่งชนรถจักรยานยนต์คันหน้าจนล้มลง และได้รับบาดเจ็บเสียก่อน พลาดโอกาสไปลงทะเบียนเราชนะในวันนี้ ส่วนบรรยากาศลงทะเบียนเราชนะวันที่สาม วันนี้ธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตพิษณุโลก เปิดจุดให้บริการเคลื่อนที่ณที่ว่าการอำเภอนครไทยและที่ชั้นล่างสำนักงานเขต ธนาคารกรุงไทยสาขาถนนสิงหวัฒน์ขณะที่ธนาคารกรุงไทยสาขาห้าแยกโคกมะตูมและธนาคารกรุงไทยสาขาพิษณุโลก ก็ยังคงมีผู้สูงอายุมารอใช้บริการให้ลงทะเบียนเราชนะตั้งแต่เช้า แต่จำนวนคนที่มารอเริ่มเบาบางจากสองวันแรกมาก ธนาคารกรุงไทยได้จัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์และบริการอย่างดี
ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ